ครับ
เอาละค่ะ ต่อไปดีกว่าค่ะ เป็นเรื่องของสถานีชาร์จสมาร์ทโฟนค่ะ
ครับ
หรือว่าอุปกรณ์ไอทีทั่วไป
อืม
จากพลังงานน้ำค่ะในกรุงโซลที่ประเทศเกาหลีเลย
ฮะใช้น้ำมาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าอย่างเงี้ยเหรอครับโอ้โฮ
ใช่ค่ะ ซึ่งสามารถคนทั่วไปสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลย
อืม
จะเป็นอย่างไรติดตามชมเลยค่ะ สถานีชาร์จสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์ไอทีต่างๆ เหล่านี้นะคะ มีติดตั้งหลายแห่งในประเทศเกาหลีเลยค่ะ อย่างที่กลางแม่น้ำสายเล็กๆในกรุงโซลแห่งนี้ ช่วยให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถชาร์จไฟของสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ทั้งที่บ้านและก็นอกสถานที่ด้วย แถมยังช่วยอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ หลักการทำงานเนี่ยก็ไม่ยากเลยค่ะ อย่างที่แม่น้ำแห่งนี้ในช่วงบ่ายของทุกวันเนี่ยเจ้าหน้าที่ของ EcoMat ซึ่งรับผิดชอบโครงการดังกล่าวนะคะ จะนำกังหันใบพัดเล็กๆ 3 ตัว ไปวางไว้กลางแม่น้ำค่ะ เมื่อน้ำไหลผ่านเนี่ยก็จะช่วยผลิตกระแสไฟฟ้าได้ชั่วโมงละ 30 วัตต์ค่ะ เพียงพอในการชาร์จสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์ไอทีอื่นๆได้ ครั้งละ 5 เครื่องค่ะ ใช้เวลา 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมง ก็ชาร์จไฟเต็มแล้ว ที่ผ่านมานะคะได้รับความสนใจจากประชาชนแล้วกว่า 300 คนค่ะ บอกว่าสะดวกแล้วก็ใช้งานได้ดีค่ะ เจ้าหน้าที่ EcoMat นะคะบอกว่าสถานีชาร์จไฟแห่งนี้นะคะ ทดลองใช้จนถึงเดือนตุลาคมค่ะ ถ้าได้ผลดีเนี่ยก็จะติดตั้งสถานีชาร์จไฟเพิ่มเติมค่ะ ตลอดลำน้ำเลยนะคะ ความยาว 10 กิโลเมตรต่อไปเลยค่ะ แหมก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะจริงๆแล้วก็ไม่ใหม่
อืม ถูกครับ
แต่ว่านำมาย่อไซส์
อา ถูกต้อง
ให้สามารถใช้กันได้ทั่วไปเลย
อืมนะครับเรียกได้ว่าใช้จริงในครัวเรือนกันเลย
ใช
นะครับเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับเราจะได้ช่วยกันประหยัดพลังงาน
่ ใช
แล้วก็ใช้พลังงานธรรมชาติให้เกิดประโยชน์โดยที่ไม่เสียประโยชน์อะไรด้วย
่ ถูกต้องเลยค่ะ แถมอยู่ใกล้ตัวด้วยนะคะ แหล่งน้ำก็มีทั่วไปเลย
ใช่ครับแต่ก็ระวังก็คือระวังโทรศัพท์จมน้ำนะครับ
นั่นน่ะสิคะเป็นไปได้นะคะแบบบุ้งหาย
<laughs> ถูกต้องอานะครับก่อนที่เราจะไปพักเบรกกัน เรายังค้างคำถามอยู่ครับพี่แจนน้ำอะไรสามารถยืนได้
น้ำตื้นหรือเปล่าคะ
น้ำตื้นถูกต้องครั
ดีใจ
บ <laughs> แอบเห็นมาปะเนี่ย
ไม่เห็นค่ะ
อา
คิดได้เมื่อกี้แล้วค่ะ
<laughs> โอเคนะครับคำตอบก็คือน้ำตื้นนั่นเองครับน้องๆนะครับเราสามารถลงไปยืนได้แต่น้ำลึกระวังด้วยนะครับเดี๋ยวจะจมน้ำโอเคนะครับช่วงนี้ไปพักชมโฆษณาก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการของเรากันต่อครับ
น้ำนิ่งไหลลึกนะคะ ค่ะ